สวัสดีครับ พีเพนะ วันนี้ พีเพจะมารีวิวนะครับ โต๊ะทำงานที่พีใช้ทำงานทุกวัน อาจจะเป็นโต๊ะทำงานบ้านๆนะครับ ผมไม่มีอะไรมากมายขออภัยด้วยนะ แต่พีมาอัปเดตให้ฟังว่าเป็นไงบ้างนะ อาจจะรกก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ตัวคอมนะครับที่พีใช้คือตัว MacBook M ทู นะครับ ซึ่งเป็นเอามาใช้ในการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็เอามาใช้ในการใช้ Office สามหกห้า ครับ ซึ่ง Office สามหกห้า ที่พี่ใช้คือใช้ตัวรายปีหารกับเพื่อนตกปีละ สามร้อย กว่าบาทครับ ถือว่าเป็น Office ของแท้เลยนะครับ ที่โอเคมากในการใช้งานครับ แล้วก็จะมี Cloud OneDrive ให้เราหนึ่งเทราไบต์ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ นี่เห็นว่าพี่ใช้ทำงานครับ พี่ใช้ตัว Luma Fusion บ้าง แล้วก็นี่ไง iMovie บ้างครับ พี่ใช้ในการทำงาน ถือว่าโอเคมากเลยนะ นี่ Luma Fusion เห็นไหมว่า Spotify เครื่องนี้ใช้ทำงานนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยกับราคาพีซื้อมา สี่หมื่น กว่าบาทนี่แหละ ตัวเบสเริ่มต้นครับ ถือว่าโอเคอยู่สำหรับทางเลือกที่ใครอยากได้ตัว M ทู และประหยัดพีว่าตัว MacBook เอ็ม วัน กับ M ทู เนี่ยมันไม่ค่อยแตกต่างหรอกแต่พีชอบในตัว M ทู ครับ ซึ่งมันมีติ่งตรงนี้ครับ สังเกตง่ายๆครับ รู้สึกว่ามันก็เท่ดีนะ แต่มันก็รำคาญสายตาอยู่ครับในการใช้งาน และตัวฮับที่พีเลือกใช้ครับ คือของยี่ห้อ ห้าจี บิต เนี่ยพีชอบมาก มันเป็นยี่ห้อที่ทนทานมาก พีเอาไปต่อจอ สอง จอ แล้วก็ในขยายในการทำงานพีว่าโอเคมาก พอร์ตมันเยอะครับ มันเป็นพอร์ต ยู เอส บี C Docking Station ที่พีชอบมากเลยในการใช้งานนะครับ นี่ แล้วพีเอามาเชื่อมต่อนะครับผมกับจอของพีนะครับ โน้ตบุ๊กของพีแล้วก็มาต่อจอ จอพีใช้ สี่ เค ของตัว Samsung นะ ซีรีส์น่าจะซีรีส์ เอส แปด นี่แหละครับผมในการใช้ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นี่สีสันก็โอเคนะครับผมสีสันสวยงามในการใช้งานก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวที่พี่ใช้ก่อนนี้หรอกครับ ถือว่าโอเคอยู่ แต่สีสันของ Samsung ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติครับ แต่ความทนพี่ไม่รู้ว่ามันจะทนไหมเพราะว่าพี่ก็เพิ่งใช้ยี่ห้อนี้เนาะดังนั้นก็ลองดูแล้วกันนะ นี่โทรศัพท์นะครับที่พี่ใช้คือตัว realme GT Neo สาม ที แล้วก็ realme GT Neo สาม นะครับ ซึ่งพี่ใช้พี่ชอบมากในการใช้งานนะครับ รู้สึก สอง เครื่องนี้เล่นเกมทุกอย่างเลยลื่นกล้องสวยมากในการใช้งาน แล้วก็แท็บเล็ตที่พี่ใช้เป็นสำรองครับ คือแท็บเล็ตนะครับตัว Realme Pad นะครับ ซึ่งพี่ชอบมากเลยนะในการใช้งานลำโพงเสียงดี แล้วก็หน้าจอโอเคมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดพีซื้อมา เก้าร้อย กว่าบาทครับ แล้วก็เมาส์ สามพัน กว่าบาท ถือว่าเมาส์ตัวนี้ใช้งานทนทานมาก เกือบเกือบปีกว่าแล้วครับ ถือว่าในการชาร์จแบตอะไรก็โอเคมากในการใช้งานนี้ ก็เป็นตัวบ้านๆนะ ไม่มีอะไรมากมายในการใช้งานนะ แล้วก็ลำโพงใช้ตัว เจ บี แอล Charge ห้า นะครับ ถือว่าลำโพงตัวนี้เสียงก็โอเคมากนะ ในการใช้งานถือว่าลำโพงพกพาง่ายครับ และตัวเคสสั่งมาจากนอกนั่นแหละ สามร้อย กว่าบาทครับ เป็นตัวเคสยางนะครับ ที่ใช้งานมา แล้วก็แผงรองตัวนี้ครับ ซื้อมาจาก Shopee สองร้อย กว่าบาทนะครับผม นี่แหละพี่ใช้ของแบบบ้านๆครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ iPad นะครับ ที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอในการทำงานนะครับ ก็ใช้ iPad แล้วก็ปากกา Apple Pencil สอง นะครับ iPad ตัวนี้เป็น iPad ตัว Gen เอ็ม วัน นะครับ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ สีสันก็เป็นหน้าจอแบบตัว Mini แอล อี ดี ถือว่าดูหนังฟังเพลงเล่นเกมตอบโจทย์มากครับ สีสันตัวนี้สวยงามมากเลย พี่ใช้มาเกือบปีแล้วครับ รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากกับตัวนี้ในการใช้งานนี่ให้ดูว่า ใช้ทำอะไรบ้างครับ นี่ครับ ใช้เล่นเกมครับ อาร์ โอ วี ปรับได้สูงสุดนะครับ แล้วก็ตัวนี่ครับ พี่เล่นตัว Free Fire Map อาร์ โอ วี พับ จี Mobile แล้วก็เกมต่างๆครับ แล้วก็ตัดต่อใช้ Luma Fusion iMovie ทุกอย่างครับเหลือๆ แล้วก็ใช้งานตัว Canva นี่ครับผมสบายเลยครับผมในการใช้งาน ผมว่าตัวนี้คือคุ้มมาก แบตก็อึดในการใช้งานนะครับ เห็นไหมว่าสภาพจริงนะ นี่ครับ ซื้อมาใช้งานเอง สภาพจริงแล้วก็ตัวนี้ซื้อมาจาก ดี ไอ วาย ประมาณ สามร้อย กว่าบาทครับผมในการใช้งานนี่แหละ ก็ประมาณนี้เลย โต๊ะที่พี่ใช้ทำงานนะครับ กับ iPad ที่ใช้ประจำเลย แล้วก็ iPhone ที่ถือถ่ายอยู่นี่คือ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ นี่ เห็นว่ามันรกจริงครับในการใช้งานนี้ผมไม่ได้อวยเลย ไม่ได้จัดอะไรเลยครับ เพราะว่าตามสภาพที่เห็นครับในการใช้งานแต่พวก ฮับ พวก ยู เอส บี ในการต่อ ยู เอส บี ซี ต่อ iPad ต่างๆ พี่ใช้ของยี่ห้อ Hagibis นะครับ รู้สึกว่าในการใช้งานมันจะทนทาน มือทนทานดีครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ก็โน้ตบุ๊กพี่ใช้ m2 แล้วก็จอ สี่ เค ของ Samsung แล้วก็ iPad ตัว Pro สิบสองจุดเก้า แล้วก็โทรศัพท์อีก สอง เครื่องก็คือตัว Realme สาม กับ Realme สาม ที นะครับ แล้วก็ตัว Realme Pad นะครับ ซึ่งใช้งานประจำนะครับ แล้วก็ลำโพง แล้วก็หูฟังตัวนี้นะครับ ที่พี่ใช้คือเป็นหูฟังตัว AirPods สาม ใช้มาเกือบปีแล้วครับ ถือว่าทนมากครับ ในการใช้งานนะครับ สำหรับวันนี้ พีเพ ก็จะไปแล้วครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ